5 6 7 นั่งนั่งนั่ง ทยอยกันมาบอก สิมาท่านฉันเศร้าอยู่บอก ว่าท่าน โอ้เอาเป็นจังหวะเป็นจังหวะเอา นั่ง ดูแล แม่ที่นั่งหลังเขาสอนกินหนึ่งหลังสอนกินหนึ่ง นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนคือจังบ่ท่านปกติ แต่ละมือก็นั่นนี่แหละก็สิได้สันเนาะ จะได้คนจำนวนมากเนาะ อยู่ในบาตรพระครูเอามาด้วย สามเณรมาละสองลูกอยู่ในบาตรพระครูมาด้วยผมเป็นบาตรพระครูแล้วนะโยโยโย มา เงินอ่านโยม ฝนตกหรือว่าเงินเฮีย ฝนตกหรือว่าเงินเฮีย มือนี้มีกองอีหลีแล้วนี่ มาสามเณรเดินมา เอาเงินมาโชว์ด้วยขยับไปอยู่นี่ตอนนี้สียังครับเองขยับไปเลยขยับไป ยศยงบัวใหญ่ได้ ฮะ140พร้อมข้าวกล่องหนึ่งกล่องเดินเขาก็ได้ยิ่งดีจะได้สวยงาม เอาพระนครเมืองโคตร120ข้าวกล่องหนึ่งกล่อง วีระชัยเงินอาจ120ข้าวกล่องหนึ่งกล่อง สรายุอินทรสอน160ข้าวกล่องหนึ่งกล่อง เจนรงค์หานขมูล200รับข้าวกล่องหนึ่งกล่อง พาคินอินทัศน์ได้ 120เข้ากล่องหนึ่งกล่อง สามเณรอัคริน นามประจักษ์สามเณรทีได้120เข้ากล่องหนึ่งกล่อง สามเณรภูมิทรัพย์ไม่ใช่เป็นสัตว์ภูมิทรัพย์บรรจงสามเณรเหนือได้140เข้ากล่องหนึ่งกล่อง สามเณรตุลาบุรุษงามสามเณรเต้ยได้ บิณฑบาตได้200ก็กล่องหนึ่งกล่อง สามเณรณัฐพลปัคมา ได้สองที่ไหนแต่ ของอาจารย์นั่งพาเอาหมามาส่ง ได้200ก็กล่องหนึ่งกล่องสามเณรธีรมิตรสารรงค์140ก็กล่องหนึ่งกล่อง สามเณรอเนกวงศ์สุดนามอน นะ360พระครูให้อีก200เพื่อเคลียร์อุจจาระ มันหวานมันหลายเวียกแล้วสามเณร โอ้ห่อนไปเลย สามเณรพระเทพพรหมเสนา120พระครูให้เพิ่มลูกละ50 บาท ค่ารับบาท สามเณรอธิชาติทองหล่อได้300พระครูให้140เพิ่มไปอีก ค่าอุ้มหมามาส่ง สามเณรเมธาวิทย์หลงมา160ก็กล่องหนึ่งกล่อง สามเณรชัชวาลบุญชัยได้120พระครูเพิ่มให้อีก50สามเณรใหม่มา สามเณรใหม่มา ใหม่ลูกตาเอกไหลมาด้วยท่าน ทรัพย์ทวีมาด้วยจิรายุมา สามเณรสองลูกที่มาส่งให้ไปละ เดินมาลูกเดินมาลูก เดินมาลูกเดินมา เดินมาเลยเดินมาเอาเลย สามเณร กัปนาถบอก ยัง บินบาทได้บอก บินบาทได้บอก ค่าบาทล้นมันบอก ค่าฝาบาทล้นบอกสามเณรกัปนาถนามสกุล นะ ตาโมนนามสกุลผู้ใดตาโมน นะ ตาโมน นามสกุลใคร นามสกุลตาโมนใครให้นามสกุลนี้มา นี่ พ่อแม่ก็เลยเอากับพ่อ ก็เลยได้ท่านออกมา เอานี่ของท่านท่านบิณฑบาตสายอาจารย์มหาฤทธิวิชัยท่านไม่ได้กับเขา เอา100 เดียว เอาไปเข้ากล่องหนึ่งกล่องขอบคุณครับ เอาไป มาซับทวี เอาไป100เข้ากล่องหนึ่งกล่องอันนี้คนละสาย เอาจิรายุ อ่างทองสายจำหานิธิชัยเอาไปเข้ากล่องหนึ่งกล่องบริกรของเงินของพระเจ้า เอามาสามเณรใหม่พาใหม่ชื่อ เด็กชาย <laughs> สามเณร นัทวันนาคม นามบุตรนัทวันนามบุตรเอา จ้างให้อยู่เด้อเด้อ มา เอาชื่อ เด็กชายอีกแล้วสามเณร เอารับไป เข้ากล่องหนึ่งกล่องสามเณรธีรพัฒน์อภัยพิพัฒน์ สายอาจารย์มหานิ สามเณรปฏิภาณทิศแดงสายอาจารย์มหานิหมดบริเงินข้าพเจ้า อาตมาไม่เคยเห็นหรอกเห็นโยมมาเลยเห็นโยมเสียหรอก สปอร์ตนาโยมนี่นะ อันสปอร์ตนาโยมผมมีมาหลายปานนี้ดอก ครับ อาจารย์เล็กไหลได้เรียนหนังสือพ่ออาจารย์ดรมหานิก รุ่นเดียวกันน้ำกันเพิ่น ครับ นี่ก็แม่นอีกสองรูปเนี่ยคือรอขอสอบนำอาจารย์ดรมหานิก เป็นหลักจำเป็นจบปริญญาตรีแม่อยู่บอกว่าคือบอก มีสุวรรณะนะเห็น มาจากมุกดาหาร เลขา เขากองเขามาหนี ผมได้มาเหมือนเดิมมา ไปเขากองเขาอีกกระที่พบมาที่หลังมา เขาปูสั่งเข้าของ50 กล่อง กระที่พบมาเลขาเขากองมาถึงตัวมันไหลแล้ว ถึงตัวมันไหลแล้ว ถึงตัวไหลแล้วอาหารการกินเยอะแล้ว มหาลุงมหานิกตา สิบอกไงมหาลุงมหานิกมาเนี่ย การเล็กไหลฉันหนักกันได้ตัวกันเลยเนาะอะไรอยู่มหาลุงมหานิก เตรียมแจกโยม แจกโยมที่ต้องการ
โคราชเขามีแค่นี้บ่
มีอยู่เลย
ก็มาบอกหลายกว่า
เมื่อแล้ว น้ำดื่มแก้วห้าอาหารแล้วใส่รถไปน้ำมัน ที่มันท่านเบิดแจกพระสุคนเลย แจกพระสุคนได้รับกันไหม ได้ กินของน้ำกันหมดนี่อาหารเสียสารอะไรอันนี้ก็ได้ อันนี้คือยังคือเขากอง รับว่าอะไรอย่างไรจะไปนั่งกินเขานั่งคุยกันมาเนี่ยจะรับเสียสารต่อ อันโบเองเอาเสียสารไปอีก เป็นผลน้ำกันเอา
หลวงพ่อจะเอาข้าวกล่องอยู่บนนี้หลวงพ่อพิเชษ ผมหุงข้าวให้อยู่ไม่เป็นไรหรอกคนสั่นคนละเสียบข้าวเฮ้ย
อ้าว
กำลังสั่น
นี่โยมนี่ผู้พาลูกมาอยู่น้ำนี่ทั้งสองนี่พอเพิ่นแม่เพิ่น วัชราของคุณโทษแต่ที่แต่งงาน อยู่ไสก่อน ที่พระผู้ซอยหน้าอยู่ไสก่อน อยู่ไสลูกสะใภ้อยู่ไส น้องกี ลูกชายเพิ่นมาอยู่น้ำพระคุณจบม.6 ทั้งสองนี่เป็นเพื่อนเรียนสร้างในพ่อนี่พระผู้ย่องนี่สองคนนี่ละ พอเพิ่นไปแล้วบ่ได้หยัง ได้อยู่ดอกพอซื้อดอกบ่ได้หยังแต่ว่าลูกชายไปแทนมานี่ได้หลายอย่างมานี่ความแข็งแรงนี่ก็ยังหนุ่มยังน้อย ส่วนนี้ได้หยังได้สองคน เอาดีใจนะ อันนี้น้องเพื่อนนี่น้องอาตูนี่ นั่นดอก เอาเตรียมพร้อมมาเนี่ยต้องโตแล้วไปครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตา ธัมมังนะมัสสา มิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตั้งไว้ก็ได้ ปุริมายา ทักขินายาปัจฉิมายาอุตรายาเอติมายาอุปริมายาเทสายาตปนาคิริสเมปะพะเตมหากัสสเปนะถาปิตังพุทธปุรังคาถาตุงศิรสานามามิสุวรรณรัชตังรัตนังปเนตังพุทธปุรังคเจติยังอาหังวันทา มิสัพพทา วาตานะข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวง โกนสเมก บุรพาจารย์วัดพระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสัตตนาคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นข้าโอกาสเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกพึ่งลูกเทียนพระบรมธาตุได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสเสียสละลูกชายบรรพชาสืบต่อ พระพุทธศาสนาในวันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ถวายผ้าไตร จตุปัจจัยภัตตาหารจึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด เงียบกิ๊บผมมีจากพระสงฆ์ สาธุมาเอาสำเร็จแล้วนิ้วเขา สำเร็จแล้วเขาไม่ได้อะไรนิ่งนะ เนาะ ขันบวชไม่ก็ได้เลยขันบวชไม่เป็นนิดหน่อยอยากได้มาได้ก็ได้เศร้าบาทเป็นบางสุกุลนะ เพื่อจะได้เงินเป็นร้อยแจกนี่หนึ่งกัน ใช้เวลาอยู่เลยถนนชีวิตนี่ไม่ธรรมดา ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสเมจตุสเพปเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถามเนโชติราโสยถา วิวัฏฏตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเท นะโยโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอิมินาปุญญาคัมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตราอาจาริโยปการาจมาตาปิตาจยตกา สุริโยจันติมาราชาคุณวันตนาราปิจรามมาลาจาเอตาจตุโลกปาลเทวตายโมเมตามโนสัจจมัจจตาเวริกปิจัสสเปสัตตาสุเขวุตุปุญญา นิเมสุขังจติเวตาเตตุกิปังภเวทโวมาตังอิเมนะปุญญกัมเมนะอิเมนะพุติเสนาจักขิปะหังสุราเปเจวะตานุปาทานาเจตนาเกสัตตาเนหินาธรรมะตวานิพานาโตมะมังนัสสตุสัพพทาเยวายสัจจโตภเวภเววุตุจิตัง สัพเพ วิริยมินามาลาลาปัตุโลกัสสกะตุจาริเยสุเมพุทธติปะภะโรนาทุธัมโมนาทุภะรุธัมโมนาทุปัจเจกโพโตจะสังโฆนาทุตโรมามังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสะตะวันตุมา ข้าวเอ๋ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกผ่านถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี่คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างจะฉันคิดว่าเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนาสงสารชาวนาหน้าตาดำๆสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมนิมนต์ฉัน